สวัสดีค่ะ วันนี้มีที่มาเสนอขายนะคะ เป็นที่เปล่า ห้าสิบ ตารางวา ขาย สองแสนหกหมื่น ฟรีโอนค่ะ น้ำไฟพร้อม ถนนสาธารณะกว้าง หก เมตรนะคะ ที่ดินตั้งอยู่ตำบลสวนป่าน อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ ห่างองค์พระประมาณ สิบสาม โลค่ะ ห่างเซ็นทรัลนครปฐมประมาณ สิบ โล ห่างโรงพยาบาลสินแพทย์ประมาณ แปด โลค่ะ ห่างถนนเพชรเกษมประมาณ สาม โลค่ะ เดินทางสะดวกค่ะ เจริญค่ะ มีเพื่อนบ้าน ถนนคอนกรีตนะคะ เจ้าของขายเองไม่ผ่านนายหน้าค่ะ ที่ตรงนี้ถมแล้วนะคะ มีน้ำมีไฟพร้อมแล้วค่ะ ขายเพียง สองแสนหกหมื่น บาทนะคะ เราออกค่าโอนให้ค่ะ สนใจติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ได้นะคะ จะให้ไว้ในคอมเมนต์นะคะ ในรายละเอียดใต้ ใต้วิดีโอค่ะ ติดต่อนัดชมที่ดินได้ตลอดนะคะ